สวัสดีครับ อยู่กับ locknas ครับในเกม Minecraft 1วัน1คืนนะครับ ตั้งชื่อ1วัน1คืน Minecraft เอาชีวิตรอดในคืนนะครับ เป็นก็คือเดี๋ยวสร้างโลกก่อนมาที่โลกอะไร ปิดไปก่อนแล้วกัน เปลี่ยนชื่อโลกนะครับ เปลี่ยนเป็น วันไม่ใช่ วัน day เอ้ย one day one episode ตรงนี้ไปได้ไม่ได้นะครับ one day one episode นะครับ ก็คือจะเป็นซีรีส์นะครับ ตามชื่อคลิปเลยก็คือ เป็นซีรีส์ที่จะ เอาชีวิตรอดนะครับใน1วันนะครับ ใน1วันนะครับ แล้วก็ใส่ซีไปแล้วกันใส่ไปมั่วๆนะครับ ไปว่าอะไร J J My Plant Food is gone โอเค ชื่อ <laughs> จะชื่อมัน โอเค ก็คือผมจะเล่นแค่คืนเดียวนะครับ โอเค ซึ่ง part นี้ยังไม่มีนาฬิกานะครับ part หน้าจะเอานาฬิกามาใส่ เอ๊ะ ยังไม่เอานาฬิกามาใส่นะครับ อุ้ย jungle เลย จำได้ไหมไอ อะไรวะ อะไรดีๆนะครับไอJJ My Plant Food is gone มั้งนะครับจำไม่ได้ โอเค เกียร์ทีนะครับ เจ้านาฬิกามาใส่ เอ้ย นาฬิกา แป๊บหนึ่งผมต้องรีบแล้วรีบแบนนาฬิกาแล้วนาฬิกา ต้องนาฬิกามาวางไว้ ทำไงดีเจ้านาฬิกามาวางไว้ให้ยังไง กล่องก็วางใส่ไม่ได้นะครับ โต๊ะคราฟก็เปิดไม่ได้อีก ผมมีเวลาน้อยครับ ก่อนที่มันจะมืด ใส่อะไรไม่ได้เลยครับ นาฬิกาทำยังไงดี เอาบล็อกทองมาวางให้แล้วกันนะครับ แล้วก็บล็อก redstone นะครับ ให้มันมาขุดเองนะครับ บล็อกทองอยู่ไหน บล็อกทอง บล็อกทอง redstone ใช้แค่อันเดียวใช่ไหมงั้นเอามา อันเดียวพอ บล็อกทอง ทอง4อันใช่ไหมโอเค ได้ ผมแป๊บนึงทองอยู่ไหน ทองโอเคนะครับนี่ทองโอเคเรามาเริ่มเดี๋ยวค่อยเริ่มแป๊บนึง วางไว้ตรงไหนวางตรงนี้แล้วกัน1 2 3 4โอเคครับออกจริงโอเค นะครับเราจะเริ่มไปผจญภัยกันเลยนะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับก็คือ เมื่อถึงก็คือเป็น ซีรีส์เนี่ยก็จะ1วันนะผมก็จะเอาชีวิตรอดนะครับ พอถึงเช้าวันต่อไปปุ๊บก็จะจบคลิปทันทีนะครับ ซึ่งคลิปก็จะมีเวลาแค่8นาทีเท่านั้นนะครับ แต่ก็นะครับ คลิปนี้ก็8นาทีอ่ะ one day one episode นะครับก็1วัน1ตอนนะครับ แต่ไม่ใช่วันในโลกความจริงนะวันในเกม Minecraft อุ้ยตรงนั้นเกาะสวยนะครับเดี๋ยวสร้างบ้านเกาะนี้กันดีกว่านะครับเรามาเริ่มทางดินทางทรายเลยดีกว่านะครับ เราไปเอาไม้มาก่อนดีกว่านะครับผมต้องรีบไปนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ผมทำอะไรไปก็ไม่รู้นะครับ ผมแค่เลาะตามริมชายหาดมันก็น่าจะถึงบ้านแล้วนะครับโอเค จะไปไม้ jungle ตรงนู้นนะผมชอบไม้ jungle มากเลยครับโชคดีจริงๆที่ได้เกิดมาเป็นป่า jungle นะครับโอเคมีแตงโมกินกันแล้วนะครับคราวนี้โอเค jungle จะมีแตงโมนะครับเผื่อใครยังไม่รู้แตงโมเต็มเลยนะครับ มันเพิ่มมาตอน 1.7.10 นะครับ jungle ที่มีแตงโมนะครับ และในเวอร์ชัน 1.7.10 อ่ะก็ jungle จะโคตรหายากนะครับหลังจากที่ภาคที่เร็วๆคนบ่นกันครับ เจอ jungle อีกแล้วทำไมเจอ jungle ยุยยุยยุยคน น็อตเอ้ยไม่ใช่ไอคนสร้างเกมเลยปรับเลยครับ jungle biome ที่หายากไปแล้วนะครับ ก็ RIP นะครับเพราะผมชอบ biome jungle มากอ่ะ เป็นป่าแบบดูลึกลับอ่ะ นะครับ แต่ว่า biome jungle ไม่ค่อยเข้ากับ คลิปเราไม่ใช่ ซีรีส์สักเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมองดวงอาทิตย์ไม่เห็น ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะจากลาเมื่อเช้านะครับโอเคเฮ้ย จึ๊บจึ๊บตัดไม้กันหน่อยนะครับโอเคเราไปที่เกาะนั้นกันเอ้ยต้นไม้โอ้ยตกใจ โอเคครับ จึ๊ก จึ๊กโอเค ไปนะครับเราจะไปเกาะนู้นกันเอ้ยแตงโมนะครับแตงโมหล่นอยู่ ปึ๊บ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  ซึ่งเราจะมาดูว่าหนึ่งในวันผมจะเอาชีวิตรอดได้เท่าไหร่นะครับซึ่ง ก็จะมีคลิปทั้งหมด10วันนะครับให้10คลิปดีไหมไม่เอาสัก20คลิปแล้วกันนะครับ มีเวลาให้15คลิปดีกว่า เวลาให้15คลิปนะครับผมจะทำอะไรได้ถึงไหนนะครับโอเค15คลิปนะครับโอเคหรือ13ดีแล้วแต่เดี๋ยว ดูไปแล้วกันนะครับอาจจะ13ก็ได้ อินดี้โอเค มาเราเริ่ม นี่กันเลย เริ่มสร้าง กล่องโอเควางปุ๊บปุ๊บกล่อง เราจะเริ่มสร้างบ้านเลยครับสร้างบ้านสร้าง ชึบชึบชึบดิชึบเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะครับ สร้างบ้านง่ายๆก่อน ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ไปจะเป็นบ้านส่วนด้านหลังจะเป็นฟาร์มข้าวนะครับโอเค คิดออกแบบแป๊บหนึ่ง โอเคเรามานี่ก่อน เอาที่ขุดนี้มาขุดหินนะครับใต้บ้านโอเค ขุดตรงนี้แล้วกันนะครับโอเค part นี้ต้องทำบ้านนะครับ part ต่อไปเรามาขุดเหมืองกันนะครับเป็น part ที่เอ้ยไม่ใช่ part ต่อไปอ่ะ part เดี๋ยวอีกไม่กี่ part เดี๋ยวเรามาขุดเหมืองกันครับเราจะ เอามาทำอะไรวะลืมชื่อ นาฬิกาโอ้ผมวางบล็อกไว้ให้แล้วนะครับ นาฬิกาก็เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับชื่อ part นี้ โอเค ชึบ จุบจุบ ตบตีมีโอกาสเท่ากันนะครับ โอเคนี่จะจบแล้วมั้งเนี่ย ขี้เกียจขุดใต้ทรายนะครับ ขุดใต้ทรายมันลำบากนะครับ เลิกขุดใต้ทรายดีไหม แต่เราขุดได้ถึงนั้นแล้วมันน่าจะแต่ต้องขุดไปต่อก็ได้นะ ไม่เอาอะเราไม่ขุดใต้ทรายดีกว่านะครับ ไปขุดนะครับปึ๊บ ปึ๊บโอเคเราไปขุดบล็อกแถวนี้กันหน่อยนะครับ เอามากบนะครับอุ้ย อุ้ย หิน อุ้ย เดี๋ยวใช้ตกลงมาโอเค เรากลับขึ้นไปครับตอนนี้กี่โมงเนี่ยโอ้โหนี่จะน่าจะเที่ยงแล้วนะไม่หนียังเช้าอยู่เลย โอเคงั้นเรามา สร้างทางกบนะครับ โอเคกบได้พอดีเด้เลยจุบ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  โอเคตรงนี้ก็ถือว่าขุดแล้วมีแกะด้วยแถวนี้นะครับเราอาจจะนอนได้นะครับแต่ผมไม่นอนหรอกครับนอนเสียเวลาครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ครับมันเอาชีวิตรอดได้แค่คืนเดียวนะครับโอเคเราไปหาดู sapling แถวนู้นกันดีกว่านะครับ มันมีเวลาแค่วันหนึ่งนะเอาชีวิตรอดนะครับ โอเค แถวนี้มี sapling ตกไหม ที่ตกอยู่ใต้น้ำไม่มีนะครับโอเคเจเจเลย เจเจแพน my pan food is gone นะครับ my pan food gone นะ ชื่อซีนนะครับ jungle เผื่อใครอยากได้ jungle อยู่ริมทะเลด้วยนะ โอเค เราขุดเหมืองแถวๆนี้แล้วกันนะครับแถวนี้ตรงนี้เลย เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆทองนี้แล้วกันครับ โอเคตรงนี้อ่ะ เฮ้ยตรงนี้แหละ ผมจะ ในขณะที่ผมยังไม่มีนาฬิกาผมจะยังไม่ลงลึกมากนะครับ จะกลับขึ้นมาดูเวลาทุกๆหลายนาทีนะครับโอเค เอาชีวิตรอดในคืนแรกเฮ้ย ตก โอเค วันที่31นะครับ ไม่ได้อัพคลิปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย แล้ววันที่1นี้คลิปก็ สั้นนะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยหัวเจอเหล็กเลยเอาไว้ดี หมู เดินไปทางนู้นก่อนนะครับโอเคเหล็กผมก็จะเอามาทำที่ขุดนะมาขุด redstone กับไอ้นี่ได้นะครับ โอเค เอาของอะไรเก็บก่อนนะครับ ตรง stick อันนี้ยังไม่เก็บ dirt นะครับ เก็บก็เป็นการเสียเวลานะครับ เราต้องทำอะไรให้เร็วนะครับ ที่ขุดหินมานะครับเราได้ที่ขุดหินมาแล้วนะครับ เราจะไปขุดเหล็กตรงนั้นนะครับ แล้วถ้าเราได้เหล็กครบ3อันเราจะมาเผานะครับ เผาเราก็จะได้ ไปขุดไอ้นี่นะครับไอ้นาฬิกาทองเนี่ยครับ แล้วก็ เราก็จะได้มี นาฬิกานะครับ ดูดิมันจะมีถึง3อันอย่างที่ผมมโนหรือเปล่าโอ้ไม่ถึงนะครับมโนไม่สำเร็จนะครับ ยูมโนอินนอสะ แต่ยังไงก็ไม่ถึงดีนะครับ มืดนะมืดมืดโอ้โอ้โอ้มืดโอ้มืดโอ้มืดโคตรโอ้มืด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  โอ้นี่มันกี่โมงเนี่ย โอ้ยังเช้าอยู่นะครับเราไปเผาไม้กันหน่อยแล้วกัน ไม่เดี๋ยวไปขุดหินมาก่อน ไม้จะเผาหลังขุดหินเสร็จยังขุดหินได้ไม่นานเองนะครับ โคตรมืดเลยข้างใต้ แล้วขุดแถวนี้กันเลย8 6 7 8โอเคขุดหินกันหน่อยครับ หินแล้วพอ ระหว่างรอขุดเราก็จะใช้ พวกเกี่ยดินนะครับรอบๆแล้วก็ขุดดินหินข้างใต้นี้หน่อย ไม่มีหินข้างใต้นี้มีแต่กาเวลอะไรไม่รู้นะครับโอเค เราเอามาทำ เตานะครับโอเค เตาวางไว้ตรงนี้โอเคเผา ไม้ ไม่ โอ้เป็นเรื่อง ไปหานี่ก่อนไปตัดไม้กันก่อนนะครับ ตัดมาสักต้นนะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งครับปวดคอพูดมาตั้งแต่เมื่อกี้นะครับโอเค ตัดไม้กันหน่อยโอ้โหต้นไม้นี้ติดกัน2ต้นเลยเนี่ย ปีดตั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 ด ตัดนะครับ แล้วผมจะตัดแค่ต้นเดียวนะต้นนี้นะครับ โอเค หาทางกลับไปเล่นภาคใหม่โอ้ยนี่มันจะมืดมันจะมืดแล้วจะมืดแล้วนะครับ เป็นเรื่องแล้วนะครับ ในป่าอันตรายด้วย โอเค ฟังเสียงอะไรนิดหน่อย16มาเผา ไม่ใช่ มันต้องใช้ไม้ไม่แปรรูป แป๊บหนึ่งผมเปิดมอนไหมเนี่ยโอเค